โอเคครับขอการสวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับวิลเลียมวันนี้ผมจะมาเล่น Titan Tower Defense ตอนนี้ผมก็เล่นมาแล้วนิดหน่อยแล้วครับ นี่นะผมก็มาเล่นกับเฟิร์สนั่นเองชื่อช่องว่าอะไรนะ I New OP มั้ง เออครับ I แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ NEW เว้นวรรค OP โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้ว <coughs> ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เฟิร์สแต่ผมยังโหลดไม่เสร็จเลย โอเคครับ เราเข้าเกมมาแล้ว ตอนนี้ ก็เลือกหมดผมก็เลือกง่ายไปก่อนว่าผมจะไม่เคยเล่น นี่ โหลดไปแล้ว แล้วผมกดพร้อมเมื่อกี้เกมเริ่มแล้ว อันนี้ผมก็กดความเร็วคูณ2ไปแล้ว นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ
Successfully bought.
ผมเพิ่งเห็นนะครับ ตอนนี้ผมกดไม่ติด และผมกำลังจะกดครั้งต่อไปนะครับ โอเคดี
Successfully bought.
อุ้ยตอนนี้ toilet หลุดไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็วางสติกเกอร์แมนไปต่อย โอเคเสร็จละ ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่เรากับเฟิร์สนะครับคุยกันเรื่อง <coughs> เราจะ ทำเกมนี้ EP 2 ต่อไปไหมเพราะตอนแรกเราคุยกันนะครับว่า จะทำเกมนี้เป็น EP EP ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเทพ ซึ่งตอนนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะทำต่อไหม น่าจะแบบเดี๋ยวอีกสักพักก็จะมาทำแล้ว เป็นการคาดการณ์ว่าจะทำ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีบางตอนที่ผม แบบ ไม่แน่อาจจะเปิดด้วย ให้คุยกับ แบบให้ได้ยินเสียงเฟิร์สตอนผมคุยกับเฟิร์ส เดี๋ยวรอคลิปหน้าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมารีวิวแบบ บางทีนะผมอาจจะทำให้แบบนี้ดังได้มั้ง แต่ว่าเลยคนดูผมยังไม่มีเลย จะเอาอะไรให้ดัง ถ้าใครรู้แบบนี้อยู่แล้วอยากให้แบบนี้ดังก็ฝากกดติดตามด้วยครับ คนดูผมจะได้มีเพิ่มเยอะขึ้น ผมจะได้ดังแบบนี้จะได้ดังไปด้วย โอเคตอนนี้เราก็ เข้ามา การเล่นครั้งที่2แล้ว ตอนนี้ผมก็กำลัง ดูตั้งค่าอยู่ว่ามีอะไรบ้างไหม หลังจากนั้นผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับ เพราะว่ามันง่ายเกินไปสำหรับโหมด easy ผมก็เลยอัปเกรดไปเรื่อยๆก็หาอะไรทำกับเฟิร์สครับ อ้อผมลืมบอกครับว่าเกมนี้มีบริจาคตังค์นะครับ ตรง <coughs> ซ้ายข้างๆอันซ้ายข้างบน เราจะเห็นคำว่า บริจาคพอเรากดเข้าไปก็ จะเห็น รูปเพื่อนเราอย่างนี้แล้วก็ ที่กดให้บริจาค10 บาท100 บาทแล้วก็1,000 บาทนะครับผมก็บริจาคให้เฟิร์สไป200-300กว่าบาท ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้เราก็หาอะไรทำอยู่ ตอนนี้นะผมก็ อัปเกรดไปเรื่อยๆไม่มีอะไร ทำครับ ตอนนี้เฟิร์สก็หายไปไหนไม่รู้ในช่องแชทผมก็ถามอยู่อ๋อเนี่ย ตอนนี้มันก็เป็นการคุยเรื่อยเปื่อย คุยเรื่อยเปื่อยของเรานะ ก็เราก็ คุยในไลน์กันแต่ว่าผมมาพากย์ให้ฟังเพราะว่า
Successfully bought.
แบบพอแบบพูดที่ไม่ได้พากย์ก็มันดูแบบรู้สึกแปลกๆโอเคครับตอนนี้เราก็ได้จบกันแล้วรู้สึกนะครับ แต่คลิปวิดีโอยังไม่จบแน่นอนครับ ขาดอีกเยอะ บอกเลยขาดอีกเยอะ เราจะพากย์กันอีกเยอะไปยาวๆ นี่บอสก็ออกมานะครับแล้วเราก็จัดการได้อย่างสบายเบอร์สปือเบอร์
Victory.
โอเค รอบที่สองมันจะจบแล้ว เราได้กุญแจสีขาวมาด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ครับเราเลือกที่ดูเหมือนจะ ออกเกมนะครับ แต่ว่าเล่นต่อก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้เราเล่นต่อ น้องๆที่ผมจำไม่ได้ผมมาพากย์ไม่ได้พากย์ตอนเหตุการณ์จริง โอเคตอนนี้แล้วก็ อันนี้น่าจะตาที่สอง
Successfully bought.
มันก็ออกมาเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้จะดีขึ้นนิดหน่อย ตอนนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะครับว่าเราสามารถกดคูณ2ได้ผมก็กดไปแล้วนั่นเอง แต่แรกๆผมก็อาจจะปล่อยแต่ว่า ตอนนี้รถมาทันก็เลย เรียบไม่อยู่สักแอะ ตอนที่ผมกระโดดนี่ก็คือไม่มีอะไรทำนะครับ หาอะไรทำจากเฟิร์สหลังจากนั้นผมก็ เฟิร์สก็บอกผมว่ามันกระโดดแบบ แต่เพิ่งจำได้ผมก็ลองกระโดดดู นี่แล้วผมก็เพิ่งค้นพบว่า อากาศในเกมนี้มันยืนได้ ก็เลยเล่นกับเฟิร์สไปจน สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนี่แหละ เล่นดีนักตายเลย ตอนนี้นะเราสองคนก็เดว2กันแล้วครับ เล่นไปเรื่อยๆเพลินๆดี ภาพก็เหมือนจะสวยแต่ก็ไม่ได้สวยมากต้องรอดู ตัวละครที่มีเอฟเฟกต์อลังการอันนี้ยัง ไม่อลังการเท่าไหร่แค่ชน แต่ถ้ารับเต็มอ่ะอาจจะอลังการกว่านี้เพราะว่าเราสามารถชนได้นะ ตอนนี้ก็เป็น ตอนนี้ผมอ่ะ คุยเรื่อง ช่องกันว่าเราจะทำไปถึง EP ไหนอาจจะเก่งขึ้นในข้ามคืนก็ได้ นี่ตอนที่ผมก็ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็เอาไปครับ และที่เห็นผมมีก็คือ ตอนผมรับ quest ได้ของประจำวันมานะก็จะได้ตังมา300เพื่อ เอามา ใช้ตรงนี้ผมก็สุ่มได้เป็น ตัว epic ตัว common แล้วก็ตัว common นะครับ ตัว common ที่เริ่มแรกมาได้มาเลย มันจะเป็น Cameraman ตัวที่สองก็จะเป็น ครับเรียกว่าอะไรมันจะเป็น คล้าย Camera Helicopter ใน Toilet Tower Defense นะครับแต่ว่าจะเป็น คาเมล่าที่อันดับผลิตออกมาเป็นรถถัง แล้วก็จะเป็น Dark Speakerman นะครับเป็นระดับ uncommon นั่นเอง แล้วก็จะเป็น Speakerman ปกติ นี่นะแล้วเกมก็มีให้เราดูด้วย จะมีถ้าตัวไหนเป็น Cameraman มันก็จะมีรูปกล้องให้เรา เห็นนะครับว่ามันจะเป็น Cameraman ส่วนไหนเป็นลำโพงก็จะเป็นลำโพงให้เราเห็นนะว่ามันเป็นแบบ Speakerman ส่วนถ้าเป็นทีวีน่าจะเป็น <coughs> TV Man ขออภัยครับ อันนี้ถ้าจบตอนนี้ผมน่าจะเลิกเล่นละอ้อผมลืมบอกไปครับอันนี้คือโหมด medium นะครับ ก็จะดูตึงขึ้นหน่อย จะสังเกตนะว่าข้างบนจะเป็น 55แล้วตอนนี้ผมก็เอาตังค์ให้เฟิร์สไปแล้ว10 บาท มั้ง แต่เดี๋ยวแต่วันนี้ถ้าเป็นรถถังเรือตันอะเรียกคนเห็นเดินอยู่น่ะ เลือดเยอะนะเดินแต่ช้า มันจะมีการปล่อยลำแสงออกมาเวลา โจมตีนะมันจะมีโจมตีแยกอยู่ ตอนนี้บอสมาแล้วสำหรับบอสเลเวล10นะครับ เอ้ยคืน10แต่ว่ามันมี ขึ้นที่15อ่ะเห็นไหมครับ ยิงแล้วครับ เดี๋ยวนะ ยิงทีละ9ยิงทีละ9ก็ถือว่าตัดเลือดได้อยู่ไม่ได้แย่นะ นี่ผมก็ดูครับว่าบอสออกไปไหนเป็นขึ้นจรวดนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มดูดมาแล้วก็ดูหน่วงนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
Successfully bought. Successfully bought.
Victory.